ชายวัย สี่สิบห้า คนหนึ่ง เดินเข้ามางงๆในงานสัมมนาการลงทุน เขาถามวิทยากรว่า ผมอายุก็ไม่น้อยแล้ว เพิ่งเริ่มลงทุนตอนนี้จะทันไหม วิทยากรยิ้มแล้วถามกลับ ถ้าคุณอยากปลูกต้นไม้ คุณจะบอกว่าสายไปแล้ว แล้วไม่ปลูกเลยเหรอ ชายคนนั้นเงียบไป แล้วพยักหน้า จริง ถ้าไม่เริ่มปลูกวันนี้ สิบปีก็ยังไม่มีต้นไม้ให้ร่มเลย จากวันนั้นเขาเริ่มซื้อหุ้นเดือนละนิดแบบไม่รีบ สิบปีต่อมา เขาอาจไม่ได้รวยล้นฟ้า แต่มีเงินเก็บ มีเงินปันผล และที่สำคัญ เขาไม่ต้องกลัวเกษียณอีกต่อไป ข้อคิดคือ ไม่มีคำว่าสายสำหรับคนที่กล้าลงมือทำและไม่หยุดเดินต่อ การเริ่มตอนนี้ย่อมดีกว่ามองย้อนกลับไปแล้วบอกว่า รู้งี้ เริ่มตั้งแต่ตอนนั้น หากคุณชอบคลิปนี้ กดติดตามช่องของเราไว้ และแชร์ให้คนที่คุณรักได้ฟังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ